นานมาแล้ว ในอดีตกาลมีอาณาจักรที่รุ่งเรืองและงดงาม ตั้งอยู่ใกล้กัน อาณาจักรแรกคือ กรุงกบิลพัสดุ์ปกครองโดยเหล่ากษัตริย์สากยวงศ์ซึ่งเป็นพระญาติฝ่ายพระบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะ อาณาจักรที่สองคือ เมืองโกลิยะ ปกครองโดยเหล่ากษัตริย์ โกลิยวงศ์ซึ่งเป็นพระญาติฝ่ายพระมารดา พูดง่ายๆก็คือ เป็นญาติทางบิดาและมารดาของพระพุทธเจ้านั่นเอง ทั้งสองเมืองนี้มิได้เป็นเพียงเพื่อนบ้าน หากแต่เป็นเครือญาติที่แน่นแฟ้น ผูกพันกันด้วยสายเลือดและการแต่งงาน ความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์สากยะและโกลิยะนั้น เปรียบดั่งน้ำกับเนื้อ รักใคร่ปรองดองกันอย่างยิ่งยวดจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วชมพูทวีป ท่ามกลางความรักใคร่กลมเกลียวนี้ มีแม่น้ำโรหิณีสายใหญ่ ที่เปรียบเสมือนเส้นเลือด ที่หล่อเลี้ยงชีวิตและพรมแดนกั้นกลาง ระหว่างสองอาณาจักร น้ำใสสะอาดจากแม่น้ำสายนี้ เป็นแหล่งน้ำสำคัญในการทำเกษตรกรรมทำให้ไร่นาของทั้งสองเมืองอุดมสมบูรณ์ ประชาชนอยู่ดีกินดีมาหลายชั่วอายุคน แต่แล้ววิกฤตภัยแล้งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ก็มาเยือนแผ่นดิน เมื่อฝนขาดช่วงไปนานแสนนาน พระอาทิตย์แผดเผาผืนดินจนแตกระแหง ความเขียวขจีเริ่มหายไปจากทุ่งนา และสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าภัยแล้ง คือภาพของแม่น้ำโรหิณี ที่เคยเต็มเปี่ยมกลับแห้งเหือดลงเรื่อยๆ จนเหลือเพียงร่องน้ำเล็กๆ และโคลนตมก้นแม่น้ำ เมื่อน้ำอันมีค่านั้นลดน้อยลงถึงขีดสุด ความรักใคร่ปรองดองที่เคยมีอยู่ ระหว่างญาติพี่น้องทั้งสองฝ่าย ก็เริ่มถูกความเห็นแก่ตัว และความตระหนี่เข้าครอบงำ เมื่อประชาชนของทั้งสองเมือง ต่างหวาดกลัวว่าผลผลิตจะเสียหายและอดอยาก เหล่าผู้ปกครองและเสนาบดี จึงเริ่มหันหน้าเข้าหากันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วย ความเคลือบแคลงสงสัย และต้องการแย่งชิงน้ำที่เหลือ อยู่เพียงน้อยนิดนั้นมาเป็นของตนเอง การเจรจาที่เคยราบรื่นในยามปกติ แปรเปลี่ยนเป็นการโต้เถียงที่ดุดัน และเต็มไปด้วยการประชดประชัน น้ำใจที่เคยเปรียบดั่งน้ำกับเนื้อ ได้เหือดแห้งตามสายน้ำโรหิณีไปอย่างน่าใจหาย การปรึกษาหารือจบลงด้วยการต่างฝ่ายต่างกลับไปเตรียมพร้อม ที่จะใช้กำลังเพื่อปกป้องส่วนแบ่งของตนเอง ความเห็นแก่ตัวเพียงเล็กน้อย ได้ลุกลามใหญ่โตดุจไฟป่า เมื่อความหิวโหยและความกลัว ความอดอยากเข้าครอบงำจิตใจ อาวุธที่เคยเก็บไว้เพื่อป้องกันศัตรูภายนอก บัดนี้ได้ถูกนำออกมาจากโรงเก็บ เพื่อเตรียมต่อสู้กับเครือญาติของตนเอง การนองเลือดกำลังจะเกิดขึ้นเพียงเพราะน้ำ ในเช้าวันหนึ่ง เสียงคำรามของกลองศึกเริ่มดังขึ้น ทหารนับพัน ต่างสวมชุดเกราะและถืออาวุธที่ส่องประกายวาววับภายใต้ดวงอาทิตย์ที่ร้อนระอุ พวกเขาเคลื่อนทัพเข้าประชิดแม่น้ำโรหิณี โดยมีน้ำที่เหลืออยู่เป็นเป้าหมาย กองทัพของทั้งสองฝ่ายก็ยืนเผชิญหน้ากัน กั้นกลางด้วยร่องน้ำเล็กๆ ที่แทบจะไร้ค่าเมื่อเทียบกับชีวิตของทหารทุกคน เสียงโห่ร้องดังสนั่นหวั่นไหว อาวุธถูกชักขึ้นเตรียมพร้อมที่จะฟาดฟัน และในวินาทีที่การนองเลือดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในขณะที่กษัตริย์และทหารทั้งสองฝ่ายกำลังจะเข้าปะทะกันอย่างดุเดือด ท้องฟ้าเหนือแม่น้ำโรหิณีพลันเกิดปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ ด้วยพระรูปโฉมที่สง่างามและเปล่งปลั่งด้วยพุทธานุภาพ ทันทีที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาถึง ทหารทุกคนก็รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ทรงอานุภาพเข้ากดทับ เสียงโห่ร้องและเสียงอาวุธที่เคยดังสนั่นก็พลันเงียบสงบลงโดยฉับพลัน กษัตริย์และทหารทุกคนต่างนิ่งอึ้งตกตะลึงในพุทธบารมีที่แผ่ไพศาล พระพุทธเจ้าทรงทอดพระเนตรไปยังเหล่าพระญาติ ทั้งศากยวงศ์และโกลิยวงศ์ที่ยืนถืออาวุธพร้อมจะฆ่าฟันกัน ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเมตตาและพระมหากรุณา จากนั้นพระองค์จึงทรงตรัสด้วยพระสุรเสียงที่อ่อนโยน แต่ก้องกังวานไปยังกองทัพทั้งสองฝ่ายว่า ดูก่อนกษัตริย์และญาติทั้งสองฝ่าย น้ำนั้นเป็นเพียงของเหลวที่ไร้ชีวิต เมื่อหมดไปก็สามารถหาใหม่ได้ แต่ชีวิตของกษัตริย์และการสูญเสียญาติพี่น้องนั้น มีค่าสูงสุด และไม่สามารถนำสิ่งใดมาทดแทนได้เลย มนุษย์ย่อมทำกรรมชั่ว เพราะถูกโทสะเข้าครอบงำ ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีสติปัญญา แต่กลับปล่อยให้ความตระหนี่ถี่เหนียว และความหวงแหนเพียงชั่วคราว มาบงการจิตใจจนเกือบจะทำให้เกิดสงครามใหญ่ในหมู่ญาติ ความรักและเมตตาเท่านั้น ที่จะระงับความโกรธและความขัดแย้งได้ พวกเขาต่างสำนึกผิดในความโง่เขลาของตน จนเกือบจะทำลายความผูกพันและชีวิตของญาติพี่น้อง ด้วยเหตุผลที่ไม่สมควร พวกเขาได้ลดอาวุธลงทันที และก้มลงกราบพระพุทธเจ้า ด้วยความละอายใจและซาบซึ้งในพระมหากรุณา และด้วยเหตุนี้เอง พระพุทธรูปปางห้ามญาติจึงได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งพุทธจริยาในครั้งนี้ โดยมีพระอิริยาบถประทับยืนยกพระหัตถ์ขึ้นห้าม ซึ่งสื่อถึงการหยุดยั้งความวิวาทและภัยพิบัติ และได้กลายมาเป็นปางประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์